ไปดี มื้อนี้พามาเบิ่งเขาเจ้าใส่บาตรอยู่วัดลาว วัดลาวอยู่อยู่เมืองแคนเบอร์ราเด้อประเทศออสเตรเลียเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศเลย ฝากกดไลค์เด้อกดไลค์กดติดตามเด้อประมาณนี้ เอ๊ะเขาเจ้าแล้วเหรอวะ เออเอาสองคนก่อน
เอาคำนำสู้เอามาใส่ผีก็ได้ใส่บาตรสาธุ
เศรษฐามา
เอาผ่าจำนำพรรษาเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้เคนเพราะว่า
โอเคใจใจ
เพิ่นใส่ ยางบิณฑบาตแต่ซ่ามันก็เลยซ่า
โอ้บรรยากาศก็สิประมาณนี้
ขอมาเคนผ่านได้พี่ผู้ใดมีผ่าจำนำพรรษา เคนดอก นะ เออได้ได้ได้ ได้บ่เป็นหยัง โอเค สาธุ
อ้าวโอ้โหเอาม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 า
อืมสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง เงินมันยัง
เอาปลดล็อกยังไงนี่เอ้ยใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอ
เทเอ้าเฮ็ดยังไง
ต้องบีบจึ้ง
เออเอาผู้ใดยังบ่ทันได้เคนผาจำนำพรรษา
แพงไปยังคนหล่อเลยโอ้ย
อ่าก็เคนเด้ออ่าตอนนี้สิบสองโมงยังสามสิบห้า อ่า สิบสองโมงยังเศร้าหาบ่แม่นสามสิบห้า เอาผิด หลายสมควรถือว่าเป็นงานสุดท้าย
สบายดีเอ้ย สบายดี
สำหรับออกพรรษา
เอ้าคิดว่าตอนนั้นเทว่าเพิ่นบ่นี่ลงคนแหละลงคนแหละ ใช่
ส่วนญาติโยมก็มาทุกทิศ
โอ้เราคล้ายๆกันบ่เลยเนาะใส่สิ้น
ทั้งลาวทั้งไทยทั้ง
อ๋อ
ฝรั่งอังกฤษ ทุกชาติ ได้มาร่วมกัน
แตก ง่วงนะว่าเอ้าบ่แม่นคนเฮาเลย
ในการเฮ็ดบุญออกพรรษาใส่บาตร
แต่อยู่ดีมีแฮง เห็นแต่ล่มเว้าถึงเอื้อยเรื่อยๆอยู่
ถวายผ้าจำนำพรรษา
บ่แม่นเว้าถึงแล้วเว้าพื้นแหละ
เพราะฉะนั้น
ใส่ยาเด้อใส่ยา
ถือว่างานนี้ ก็เป็นงานบุญออกพรรษา
ใส่ยาเด้อ ใช่แหละโอ้เพิ่นไปเข้าแก๊งแหละ
สำหรับวันที่ วันที่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ
ตั้งใจเมียติ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
สาธุวาสะกามาพันเต
ปานาธิปตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยะมัสสะปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติยันติสิเรนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพุติยันติตัสสมาสิลังวิโสทะเย
สมทานศีลห้าพร้อมกัน อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามะ ทุติยัมปิ อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามะ ตติยัมปิ อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามะ สาธุต่อไปจะได้กล่าวถวายพระเข้าพระพุทธ วานะโมสามเทื่อพร้อมกัน
นังปนาลวกรรมาคัมมทาตยา เตสุทันตาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานินาลาคิเรงคัสวารังอติมาตโพตังทาวะกิจากวัสเนวสุธารุนันตังเมตังโพเสกาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานิอุเคตกะขมติหาตาสุธาลุนันตังทาวันนิโยสนะปะทังกุณิมานวันตังเหติปิสังกตมโนสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานิกตวานากาตามุทรังอิวะคาปิริยาจินจายโตทังวจนัง ยมาเสสันเตนะโสมาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลาสัจจังวิหายมติสัจกวาทะเกตุงวาทาปิโนปิตมนังอธิอันตโพตังปัญญาปฏิปัสสริโตสิตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลานินันโตปนันทาพุสขังวิภูตังมเหเตงโพเตนะเท พุสเขนะธัมมาปยันโตเอโตปเตสาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตส สาวันตุเตสยมัง
เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
พวกขน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สิ่งเขาบันทึกเขาบิณฑบาต
สิ่งของบิณฑบาต
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุ
จาตุ
ปัจจยทาน
ปัจจยทาน
ผ้าจำนำพรรษา
ปัจจยพรรษา
ต้นกาลพึก
ต้นกาลพฤกษ์
กับทั้งเครื่องบริวาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงฮับ
ขอพระสงฆ์จงฮับ
สิ่งเขาบิณฑบาต
สิ่งข้าวบิณฑบาต
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุ
ตุ
ปัจจยทาน
ปัจจยทาน
ผ้าจำนำพรรษา
ผ้าจำนำพรรษา
ต้นกาลพฤกษ์
ต้นกาลพฤกษ์
พร้อมและพร้อมและบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจร
ความเจริญ
ิญให้แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ให้แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
วัตถุทานทั้งหลายเหล่านี้
วัตถุทานทั้งหลายเหล่านี้
ที่พวกข้าน้อย
ที่พวกข้าน้อย
ได้ให้ดีแล้ว
ได้ให้ดีแล้ว
ขอจงเป็นวัตถุทาน
ขอจงเป็นวัตถุทาน
อันบริส
อันบริสุทธิ์
ุทธิ์ ถึงความสิ้นไป
ถึงความสิ้นไป
แห่งอาสวะกิเลส
แห่งอาสวะกิเลส
เครื่องดองสันดาน
เครื่องดองสันดาน
ขอจงถึง
ขอจงถึง
ซึ่งพระนิพพาน
พระนิพพาน
ในปัจจุบันกาล
ในปัจจุบันกาล
และในอนาคตกาล
และในอนาคตกาล
จะมาภาพางนานั้นเถิด
ในภายภาคหน้านั้นเทอญ
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ฝูงข้าทั้งหลาย
ข้าทั้งหลาย
จะขออุทิศ
ขออุทิศ
ผลบุญกุศล
ผลบุญกุศล
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ให้แก่
ให้แก่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้นเบื้องบน
แต่พรหมโลกลงมา
พรหมโลกลงมา
เบื้องต่ำ
เบื้องต่ำ
ตาเวจีขึ้นมา
ตาเวจีขึ้นมา
เบื้องขวาง
เบื้องขวาง
ตลอดอนันตา
อนันตา
จักรวาลถึงขอบ
เมื่อ
ถึงประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ
ขอบ ขอบ ด้วยสัมมาทิฏฐิ
หมายมี บิดามารดา
มี บิดามารดา
ครูภาษาอาจารย์
ครูอาจารย์
ญาติกาวงศา
ญาติกาวงศา
บุตตาและบุตรี
บุตตาและบุตรี
ญาติมิตรและสหาย
ญาติมิตรและสหาย
เจ้าภูมิเจ้าที่
เจ้าที่
แม่เจ้าธรณี
เจ้าธรณี
ครุฑและนาค
ครุฑและนาค
ผีและเปรต
ผีและเปรต
คนธรรพ์และกุมภัณฑ์
และกุมภัณฑ์
ที่รักษาวัดวาอารามที่นี่
ที่รักษาวัดวาอารามที่นี่
และมาจากที่อื่นก็ดี
มาจากที่อื่นก็ดี
ตลอดฮอด
ตลอดฮอด
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
มีสัตว์น้ำและสัตว์บก
สัตว์น้ำและสัตว์บก
สัตว์สองตีนและสัตว์สี่ตีน
สัตว์สองตีนและสัตว์สี่ตีน
ที่คุ้มค่าทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
นำมาจัดแต่งเป็นอาหาร
นำมาจัดแต่งเป็นอาหาร
เพื่อเป็นการเลี้ยงชีพ
เพื่อเป็นการเลี้ยงชีพ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมาฮับเอา
จงมาฮับเอา
ผลบุญกุศล
ผลบุญกุศล
ที่คุ้มค่าทั้งหลาย
ที่พวกข้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้ตี้
ให้ที่
เหมือนดังตน
เหมือนดังตน
ได้กระทำมาเอานั้นเถิด ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุขแล้ว
ถ้ามีความสุขแล้ว
ก็ขอให้มีความสุข
ก็ขอให้มีความสุข
ยิ่งๆขึ้นไป
ยิ่งๆขึ้นไป
ตราบต่อเท่า
ตราบต่อเท่า
เข้าสู่สุคติภพ
เข้าสู่สุคติภพ
ที่ดีนั้นด้วยเถิด
ที่ดีนั้นด้วยเทอญ
สาธุ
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 สาธุ อนุโมทามิ
สาธุ อนุโมทามิ
วางขันตักบาตรไว้ก่อนเด้อ จะได้อาราธนา อ่าเทศกับสวดมงคลแบบสารพัน
โลปการจเทวตายโมมิตามนุสจามัสตาเวริกาปิจาสพเพสตาสุเขวันตุปุญญา นิเมสุขังยันเทเวทันเตตุเขปังภเวทโภมาตังอิเมนาปุญญากรรมเมนาอิเมนา จะเกปะหังสุราเพเยวะตันตุปัฏนาเสตนาเยสันตาเนนา dhamma ยวานิพานาโต ตุสัพพทายวายัสสะโต ภเวภเววสุจิตังสันติปัญญา โคริยัง วินามาลาลาพันโตโนกาสังกาตุนจาวิเนสุเนพุทธานิภวะ
โอเค อีกมุมหนึ่ง
ผ่านมา
โอ้
เพราะฉะนั้น
เขาเจ้าก็จะเป็นว่า กินข้าวแล้วว่ะจะได้บ่เข้าใจว่าเขาก็ได้ประเทศแบบใหม่นะ
เอออาจจะว่าข่าวดีมาแล้ว
ส่งโควิด
อันเจ้าเห็นนางมีนาวะ
ข่าวดีมาวันศุกร์ที่มาเนี่ยเขา
ใครมีนะ
นางนางมีนา
จะให้เพิ่มสองร้อยคน
เอออยู่เจ้นี่เด้ ไปปะ
แต่ว่ามื้อนี้เฮา
เอาเจ้าก็
บ่จื้อเรา
เกิน
เจ้าก็เขากล้องข่อยไหม
ร้อยแล้ว
บอกพระเจ้าอะไรที่ว่าว่าจัง
มาใส่บาตรมาใส่บาตรมื้อนี้บุญออกพรรษาบุญใหญ่
เขาไปสองร้อยก่อนแล้ว ก็ถือว่า
คนมาหลายหลาย
เอ่อบุญหลายมหายาวที่ออกตัว
เขาอยู่ลาวอยู่ลาวเขากันเท่าเนาะ
แม่นอยู่ลาวเข้าเข้าเข้าเมื่อวานนี้แหละ
ญาติโยมออกมาเฮ็ดบุญ เอ่อ ด้วยพลัง
เออ
เข้าวันที่สองแต่ว่าอยู่นี่เฮาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันถือวันเสาร์อาทิตย์เอาเป็นมื้อพัก
ศรัทธาด้วยความเลื่อมใส นั่นที่ยังเกิดอยู่เฮาก็ไป
อ๋อ
ราชการคนยังสิได้มาใส่หลายๆ
ตั้งใจในการเฮ็ดคุณงามความดีก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดี
อืม สิไปใช้แล้วซื้อแล้วซื้อหยังกับมีหน้าสิวะ
มีนา
หลังจากนี้ก็ตั้งใจเด้อ
กับเมียงอีก แกงเขาได้ไปได้ไปสิพาไปไปไปพาย่างไป
เออตั้งใจ คารวะรับพรได้เอาบุญสุดท้าย
เลยเด้อย่างไปเลยเหรอ ตัดแตด
เออเอาบุญล้วนๆบัดนี้ เออขอให้ออกส่วนญาติโยมอยู่ข้างนอกนั่ง เออนั่งตามสถานที่ ยังบ่ทันแล้วได้ เออ แต่ว่าแล้วอย่างเดียวคือพระได้แล้ว เออแต่ออกส่วนญาติโยมยังบ่ทันได้เบิด คือยังบ่ทันได้บุญยังบ่ทันได้รับพร
ถ่าย YouTube เอ้าบ่ทันได้กดติดตามว่ะ
เออ
เป็นจังได
แต่ว่าพระนี่ได้ข้าวต้มข้นมเรียบร้อยแล้ว
โอ อันนี้มันมันเป็นจังได
ถือว่า
โอ้โอ้หาเล่นบ่ได้เป็นแน่ๆบักหนุ่มยังเล่นเป็นกว่าบักว่า
แต่ว่าออกต้นญาติโยมยังบ่ทันได้บุญเด้อยังบ่ทันได้
อันนี้มันซูมบ่
ให้พรเทื่อ
ไอ้ธรรมดาบ่
ขอให้นั่งลงซะ เออเกียมน้ำหยาด
โอ้
หืม
เอาเอาคนรอคนรอเพื่อมันก็น่ะ
อ้าวสายต้นกระพึกอยู่สาย เออไปหอดสายแล้ว
เออเนาะ ฮัลโหลฮัลโหล เอานี่เด้อผู้บ่าว ผู้บ่าวโอโอมาเล
อ่าสำหรับ
โธ
ข้าวต้มขนม่เฮาให้แบ่งให้ออกต้นญาติโยมรับประทานอาหาร
ขนาดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องบ่แม่นแวนแย่งรอแย่งแย่งอยู่นี่มาแล้วนี่แหละ
ต่างอาหารในเด้อ ข้าวต้มขนมน้ำได้เตรียมไว้
โอ้มันเฮ็ดเป็นเนาะ ตายเขาก็เฮ็ดบ่เป็นเฮาก็หาก็เฮ็ด
น้ำห้อนน้ำทรายมาค่ะ
อ่ะก็บ่บอกข้อย ตายแล้ว ตายสวยเลย สวยดิ ได้โอ้ยเจ้าก็ฮู้ของข่อยแล้วโยข่อย โอ้ กล้องมันกว้างออกเลยแม่งความมันนี่ มันเขาเมื่อแล้ววะ เขาซื้อหยังกับมีหน้าวะ มีนา อ้าวบ่ใส่เกลือมาเลย เจ๊จิกเห็นเห็นแล้วเจ๊จิก เด้เจ๊จิก เมื่อไหร่วะยังตี เออกล้องยังคล้ายๆแน่เว้ย เป็นยังไงกับลูกชาย
มาเมื่อว่ะ
อย่าเฝ้าลามนะอย่าเฝ้าลามด้วย
อันนี้หันจะมาสามคน มันเห็นมันเลยแล่นขึ้นรถเลยแล้วนั่งอยู่ในรถเลย
มาลมยาวมันบ่ข่อยก็อยากไป บุญละเมบุญละพอยังคุบอยู่ เห็นปะ แล้วจังหวะมันว่าจะออกมาหา โบแล้วว่านั่นเลย โอ้ เด้มาแล้วมาแล้ว มีเบอร์แล้วหวะ อยู่แล้วบ่ทักทายข่อยสองคนละสองคนคนละหน้าหน้าน่ะก็ทักทาย
อยู่เดินใดเออเออเออย่างมาหา
บอลพอกับเศรษฐาเด้ บ่รอบอลพอกับเศรษฐา
เอออยู่เดิน
โอเค
อ่าทุกคนขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมื้อนี้ก็ได้พามา อ่าเอ่อเฮ็ดบุญเข้าพรรษาเออออกพรรษา
ทำบุญเนาะ ออก <laughs> แต้ว ลิ้นมุกเลยเว้ยโอ้ตายแล้ว
ออกพรรษาเนาะออกพรรษาแล้วพระเจ้า
เออเรียบร้อยแล้วบ่งาน
ก็
งานเรียบร้อยแล้ว
แม่นงานถือว่าเรียบร้อยละใส่บาตร
พิธีเรียบร้อยไปแล้ว อืม
มื้อนี้ถือว่าคนมาหลายมาหลายอีหลีเต็มวัดดีแต่ตำรวจบ่มาฮุบ <laughs> เอาก็ขอขอบใจทุกคนเนาะ
ฝากฝากช่องแหน่ฝากช่องแหน่
ที่ว่ามาติดตามก็ฝากติดตามคลิปของพวกเราเรื่อยๆพวกเราสิได้เฮ็ดคลิปลงให้
ชื่อช่องหยังเกาะ
ช่อง Xaysetha Memory เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เนาะ
โอ้จื่อได้ซั่นนะ <laughs>
ขอบใจ
โอเคบาย